สาวๆมาดูกันนะคะว่าหลังจากทำลิฟติ้งขนตาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนของการทำขนตาให้สวยงามนะคะ ให้ดกดำเงางามนะคะ สาวๆไม่ต้องหาเครื่องดัดขนตาแล้วนะคะ ทีนี้นะมาให้ช่างครูกุ๊กทำให้เลยนะคะ ขอบอกว่าผลงานที่ออกมาสวยงามเป๊ะเวอร์มากเลยนะคะ เห็นไหมคะพี่โฟกัสซูมเข้ามาใกล้ๆลูก สวยงาม งอนไหมคะพี่โฟกัส งามงอนมากเลยนะคะ ค่ะลืมตาขึ้นหน่อยค่ะ นางแบบคะ ลืมตาให้หน่อยค่ะ เห็นไหมคะ ลืมตาให้กว้างเลยค่ะพี่โฟกัสซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะ ขนตางอนมากเลยค่ะ ขอบอกสวยนะคะ ค่ะมาให้ช่างครูกุ๊กดูแลนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปดัดขนตานะคะ เนี่ย ดัดครั้งเดียวคุ้มเลยนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ อยู่ได้เลยนะคะ ช่างครูกุ๊กการันตีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ